ปักรักษาครอบครัวของ FC ทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ให้มีความสุขความเจริญ ด้วยอายุวรรณะสุขภละ พรอันใดอันประเสริฐก็ขอให้พลันสำเร็จพลันสำเร็จพลันสำเร็จทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ นี่ค่ะตอนนี้ก็จะผูกแขนนาคนะคะ
เสริมนิดนึงเมื่อกี้พระอาจารย์ท่านบอกว่าถ้าเราทำ3บุญเนี่ย จะได้มีบุญขึ้นสวรรค์นะคะทุกคน อยากขึ้น ก็เรากฐินเราทำมาแล้วเนาะกฐินเราทำมาแล้วนี่เป็นเจ้าภาพบวชจริงๆก็หลายงานแต่งานนี้คืองานหลักเลยแบบว่า ทุกอย่างเลยบุญพระเวทก็อีก2สงฆ์จริงๆอันนี้ก็ ฮะ ใครจะผูกแขนหน้าอ๋อยังไม่ได้ใช่ไหมคะก็ผูกได้อีกใช่ไหมคะผูกแขนหน้า โอเคแล้วก็ อ๋อ จากกกอกใครอยากผูกแขนหน้าต่อก็ได้นะเป็นประสบการณ์มากเพราะว่าลูกชายมีลูกชาย2คนมีสามี1คน เราอาจจะแบบว่าวางแผนล่วงหน้าไงมีประสบการณ์แล้วปีนี้ <laughs> โอเค
ผูกแขนแล้วที่บ้านมาถึงวัดก็ผูกแขนก่อนที่จะบวชนะคะ
ครับก็ กราบเรียนเชิญนะครับ ท่านที่นะครับจะร่วมนะครับผูกแขนนาคนะครับ ก็ถ้าเรามาผูกกันเยอะๆนะครับ เพราะนาคก็ว่าจะบวชนานๆนะครับถ้าผูกน้อยนะครับก็จะสึก15 วัน นะครับเรามาช่วยกัน นะครับเพราะว่าเรามาทุกวันมาวัดทุกวันนะครับเรา มีแม่ๆเนาะมาคอยดูแลอยู่นะครับถ้าแม่ๆบอกว่าเลิกมันไม่ดีมันสึกไม่ได้ก็จะสึกไม่ได้หรอกครับมันอยู่ที่เรานะครับ นะครับทุกท่านนะครับไปผูกข้อมือผูกแขนเอ้ยไม่ใช่ผูกข้อมือนั่นแต่งงานเนาะผูกแขนนาคครับคอยจะพูดผิดเรื่อยๆเลยผม นะครับก็ นะครับอวยพรให้พ่อนาคด้วยนะครับว่า นะครับบวชแล้วนะครับก็ อยู่นานๆนะครับ เข้าเลยนะครับเข้าเลยครับนะมีนั่นหมดแล้วนะครับแม่ๆเมื่อวานใครไม่ได้ไปผูกแขนด้วยกันนะครับก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับวันนี้ นะครับวันนี้เราจะมีนางรำนะครับประมาณ 20 นางรำนะครับไปช่วยรำนะครับแห่นาครอบพระอุโบสถนะครับวันนี้เรามีรถแห่ นะครับมีพร้อมนะครับถือว่านะครับงานเล็กๆแต่ แฝงไว้ด้วยความยิ่งใหญ่ อยู่ นะครับก็ อนุโมทนาบุญกับพ่อนาคด้วยนะครับที่นะครับได้ทำให้วันนี้นะครับหลายคนมีความสุขกัน FC นะครับก็มีความสุขนะครับฝากมาใส่บาตรพระใหม่นะหลังจากพระนะครับบวชเสร็จลงจากพระอุโบสถนะครับก็จะมี FC คอย นะครับส่งกำลังใจนะครับแล้วให้ใส่บาตรให้นะครับใส่บาตรพระใหม่พระที่บริสุทธิ์ที่สุดเพราะว่ายัง ไม่ได้มีอาบัติเลยเพราะเพิ่งรับศีลมานะครับ
นะคะผูกแขนนาคนะคะ
227 ข้อ
ทีมกกอกก็มาแล้วนะคะ
แล้วก็เดินลงมาพวกเราก็จะไปใส่บาตรตรงนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนลงพระอุโบสถ
สาวปานนะคะป้าแตงโมนะคะ แม่พ
นะครับโบีราณเองนะครับเขาก็ผมก็ได้เห็นเขาว่ากันไว้นะ
นะคะ แม่ออฟแม่เบ้นนะคะนี่มาแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปเตรีย
ครับเจ็บแขนเจ็บขาปวดหลังปวดเอวนะครับ
มผูกแขนนาคนะคะ
กินยาอะไรก็ไม่หายนะครับ
แม่ออฟนะคะเนาะ
ไปนอนให้พระใหม่เหยียบนะครับเขาบอกว่า
มาถึงกันแล้ว
หายนะครับขอเป็นผู้ชายนะครับผู้หญิงไม่เอานะครับเพราะว่าเขาห้ามจะอาบัติก็ตรงนี้แหละนะครับ คนที่ให้ไปเหยียบก็จะบาปก็ตรงนี้ นะครับอุตส่าห์พูดเรื่องบริสุทธิ์อยู่ นะครับจริงๆนะ อ๋อหล่อมานานแล้วครับ
ได้ค่ะ
อนุโมทนาสาธุนะครับ
มา ผูกแขนเตรียมนะคะเตรียมที่จะ เข้าบวชนะคะก่อนจะบวชก็ผูกแขนก่อนเนาะส่วนเราผูกแล้วนะคะที่นานะคะ อันนี้ คนที่ยังไม่ได้ผูกนะคะ
นะครับเข้าไปเลยนะครับทยอยเข้าไปนะครับใครยังไม่ได้ผูกแขนเพิ่งเดินทางมาถึงเนาะนะครับเดินทางมาไกลครับจากจังหวัดมุกดาหาร ใช่ครับ
ทางมาไกล
นะครับเราเดี๋ยว นะครับเสร็จพิธีกรรมตรงนี้แล้วนะครับเราจะได้เดินทางนำพ่อนาคไปอุปสมบทนะครับที่วัดศรีสะอาด นะครับที่อำเภอบ้านม่วง นะครับ ตำบลบ้านม่วงตำบลม่วงอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร นะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่อำเภอบ้านม่วงนั่นแหละนะครับแต่มาคนละตำบลกัน นะครับก็ นะครับดีใจนะครับกับคุณพ่อคุณแม่นะครับของพ่อนาคนะครับลุงเสือป้าสานะครับที่มีโอกาสเนาะได้ บวชลูกนะครับถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มากคนเราถ้าไม่มีบุญจริงๆนะครับถึงจะมีลูกชายก็ไม่ได้บวช นะครับบางคนเกิดมาเป็นผู้ชาย นะครับก็บวชไม่ได้ก็มีเพราะใจเป็นหญิง นะครับมันมีหลายอย่างเนาะคนเรานะครับทุกวันนี้โลกมันก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับเรื่อยๆนะครับเราก็ นะครับสิ่งดีๆนะครับพวกเราก็พากันทำเนาะพวกเราก็เป็นผู้ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆสมัยก่อนตัวผมเองก็เป็นเด็กนะครับแต่ทุกวันนี้นะครับก็โตแล้วนะครับเริ่มแล้วล่ะเริ่มจะเป็นคนแก่นะครับเพราะว่าถ้าสมัยก่อนนะสมัยก่อนเขาจะบอกว่าแก่แล้วแต่คนนี้นะครับแต่สมัยนี้ด้วยอาหารการกินนะครับมันทำให้ไม่แก่ มีอาหารเสริม มีอาหารเสริมดีๆกินนะครับ โอ้ เอาซะหมดเลยนะครับดีๆ นะครับวันนี้นะครับเราก็ได้บุญร่วมกันนะครับใครไม่ได้เดินทางมานะครับดูทาง YouTube อยู่ ก็อนุโมทนาสาธุนะครับด้วยกันแค่นี้นะครับส่วนหนึ่งก็ได้บุญได้กุศลร่วมกันแล้วนะครับ รู้สึกว่านะครับนางรำจะมีการรำ ก่อนนะครับที่ศาลานี้นะครับ เดี๋ยวจะวนนะครับกองบุญนะครับ3 รอบรอบศาลานี้ใช่ไหมครับ นะครับให้รถแห่เข้ามาไหมจะได้ประกาศถูก รถแห่เข้ามานี้เนาะ อันนี้กองบุญที่นี่เนาะ เขาเห็นบอกว่าจะ ไปแห่ที่เดียวนะ อ๋อไปแห่ที่เดียวที่โบสถ์เนาะนะครับ พอดีเราประสานกันไม่ดี อ๋อเมื่อเช้าเราไม่ได้แห่ก่อนนะครับตอนนี้มันจบพิธีกรรมแล้วเนาะนะครับเดี๋ยวเราก็จะไป แห่นะครับรอบพระอุโบสถ นะครับที่วัด แห่จากหน้าวัดเลยใช่ไหมครับเราจะตั้งกองจากสิริธรรมเลยดีไหม มันจะได้รำนานๆหน่อยเนาะนะครับ แค่ตรงหน้าวัดก็พอแล้วนะ ผมเองรำไม่เป็นหรอกนะครับอยากจะตั้งยาวๆนะเพราะเห็นว่าคน ให้คุ้มหน่อยนะครับ นะเพราะว่ารถแห่บอกโอ๊ยจ้างมาแค่นี้เองเนาะ มันไม่คุ้มค่าเปิดเครื่องเสียงเลย นะครับคนรถแห่บอกอยากจะโชว์นะครับว่าเสียงจะดีขนาดไหน นะครับรถแห่มีงานมีการครั้งใดอย่าลืมนะครับราคาถูกมากนะครับแม่จะบวชลูกบวชหลานนะรถแห่อยู่กุดเรือคำนะครับราคา 3,500 ถูกมาก
เป็นหมื่น
เขาที่อื่นเขาเป็นหมื่นครับที่นี่ 3,500 เท่านั้นนะครับแล้วยังจะมาให้แห่น้อยอีกมันไม่คุ้มนะครับมันขาดทุนยังไงไม่รู้ อยากจะโชว์อยากจะเล่นให้เห็นนะครับว่า นี่อยากคือตามใจนะครับ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
มางานนี้ ก็ ต้องระวัง